อุ่นกับข้าวไปวัดพี่น้อง
เอาคะแนนลึกๆกันนะ
อ่ะเอา
โอ้ย
เก็บมาเก็บมาสิลวก
เก็บผักน้ำ
เอาละเอาละยางดีกว่ามันอันตราย นี่มันแมนบ่นี่ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้วนี่
แมนอันนั้นก็แมน
ผักขมไง
อันนี้ไม่ใช่
ใหญ่แมน
นี่มันเก็บนี่
เดี๋ยวหายอดสวยๆไงนี่ไงบานได้อยู่นี่
เก็บก่อนจะค่อยอันนั้นจะค่อยทาย พูดไปเก็บของอื่นก่อนจังอันนี้จะเพิ่งเก็บ แล้วก็เหยียบหญ้าลงให้เห็นบัดเข้าไปเหยียบหญ้า ไอ้ให้ ต้นผักโขมมัน
ไม่เอาไม่เอา option ข้างนอกนะพี่บาส
มันก็ปิดเลยครับ
กดโลบลงใส่หัวก็ได้เดี๋ยว option ข้างใน
นี่ คนถ่ายต้องอยู่ทางนี้ถึงจะได้ไม่เห็นไอ้นั่น
เอาตัวนี้ก่อน
เอาได้
ไม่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 นี่ เอาที่มันนี่คือบ่มัน
มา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 นี่มาบาส
คนไปเก็บหูจักผักขมบุบุ
โอ้แต่ก่อนหาอยู่หลังบ้านต้มให้หมูน่ะ บริงานสนิทสนากินกันบ่
เหนียวด้วยเนี่ย ต้นนี้บาท
อ่ะพ่อละอ่ะแล้วก็ให้หมูไปเนี่ย
โอเค น้าน้อย เซิร์น
นั่นน้อยจะเอาต้นใหญ่นี่ นี่เอาต้นใหญ่ นี่
มีผักขมอยู่ป่าหนึ่งก็แย่งกันได้ดิ
พี่บาสจะลงไอ้นั่น
มันกดพับนิ่งได้
คนถ่ายไปยืนโน่นลูกมันเห็นตรงนั้นไม่สวยเลยราวผ้า
ไปนู่น
ว่าไม่เห็นเมื่อเราบ่ถ่ายวันนี้ให้สมนะ
แล้วตัดเอา
พยายามอย่าไปเอาราวผ้านั้นไม่สวย
เอาผมม่วงไผ่เลยนี่เฮียบอก
ผมเฮีย เดี๋ยวก็เก็บจริง
มันโดนหลายมันเถ่าเนาะ
เมื่อคืนบ่แม่นปอบผีฟ้าเจ้าบ่แม่นปอบเขาเฮือนบ่เฮ็ดหัวหลุด
ธรรมชาติมากเลยนะหอยแมงกินยังมีเลย ลวกกินกับแจ่วลวกกินกับแจ่วนี่เด้สวยจัง
เขาขุนหลายทั้งสี่คน
เอาแม่ซอยกันมันจะได้ลวกไปล้างมือด้วย
ถ่ายวิดีโอ
บอ
เอาบ่เอาวิดีโอบ่ย่า
นี่ไง มือสั่นดิ
สั่นสู้
ตาหลายวะที่เขากัน น่าจะไหน
ตักข้าวปั้นเลยน่ะเอาในกะติก ถ้ากันกินอุ่นเครื่องเลยค่ะคนกินสาย
ลวกหน่อยลวกเลยหนึ่ง
อันนั้นนะ ปลาทูน่ะก็แกะกินเลยปลายำปลาทูบอกเมียงบอกกับห่อหมกเมียงกิน
ตอนนี้สามคนพี่น้องครับ ร่วมด้วยช่วยกัน
เพื่อนหนึ่งคลิป ถือกระถือกับภาษาโกงใส่ใส่เลย
ได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวเก็บกระถินหน่อยเสียดาย
เอาแล้วเงี้ยโหลด1 นาทีน่ะ
อันนี้เขากินได้นะ
3 นาทีกว่าแล้ว
ตามมาเรียกไปหาไปเดี๋ยวเราไปตัดเราเก่งแล้วเดี๋ยวจังหน่อยเนี่ยเราลงแล้วเนี่ย
น้ำก็ไม่เป็นไรอะไร นี่ เออเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวนะเอากระถินไปกินด้วยไม่ได้
มันงามเนาะมันโดนฝน
มันพุ่งขึ้นเลยนะ
นี่แก้ว วัดฟ้าเลย
เอออันนั้นมันดูมันบ้องงามเลยน้ำจิ้มมันสีส้มๆนะลูก บนโต๊ะเอาอะไรตั้งขาโต๊ะหน่อยจะใส่
งามเนาะสีงามเนาะ
ดีเลยล่ะ
ไส้ขม
ไส้ขมเหรอ
อืม
เจอไส้ตันไหมเจอไส้ใหญ่เหรอ มีน้ำพริกหนุ่มนะ
นี่เลยนะพี่เอาไปแม่
เอาหรอ
ไหนอ่ะ นี่เจ้าหน่อย
บอพอแล้ว
กินแค่นั้นมาโอเค
เอาแค่จอดแจะได้ไปกินอยู่วัดต่อ
เอาห้องท้องเด้อเอิ้นจีมาเดี๋ยวมันจะหากินของบ่ได้มันจะหิว ใส่น้ำเยอะไปแม่หรอ
ผักขมเดือดจวดจวด ลวกเดาสีกันยังงามอยู่เด้
หอมเลย หอมเม็ดเดียวนะ กินเม็ดเดียว
มันก็กินเฉพาะตัวมันนะ กินเพราะตัวเอาเข้าลืมได้นี่ ของเอาไปคุณแม่ อันนี้ผ้าขาว ของยาย
เอานี่ ของคุณยาย อยู่ใส่แน่
คนเดียวอยู่โต๊ะ อีกน้อยหนึ่งกับพ่อว่าแจ๋ว
ที่หมู ผมมันก็ไม่แข็งกันนะ
ว่าตาย เดี๋ยวจะเป็นหน่วยกล้าตาย
มันสิ้นหมอหรอบอก โอ้ยเนาะ
โอ้ยมันห่อนเด้
38 รอบยังไม่ได้ซีนเลยแมงวันเด้อแมงวัน น้อยเอาการน้ำร้อนลงมา
พ่อ
เอาจนมันเป็นน้ำมันไปอยู่ใน
แค่เราไปซื้อสังฆทาน หน้าโรตัสแล้วเราก็ได้ของเข้าบ้านอีกแล้วพี่น้อง
ของรกบ้าน เราเอาไว้ที่ในครัวไงไว้ห้อง
ว่าค่ะที่ห้องไม่บ้านลำน้อย
ฮะ
ว่าที่ห้องบ่
เออเพราะว่าหน้าพึ่งคนขึ้นไปซื้อใส่รถเมื่อกี้นี่
กูจะ
อันนี้ก็แมน เก่งคักคนขายนะ ประตูบ้านแคบๆเอาของมาได้เสยว่าซ่านเงึด
เอาปลั๊กพ่วงเข้ามาเนี่ย
นี่ แค่ไปซื้อสังฆทานได้ของมาใหม่สามชิ้น
ไฮ
ต้องล็อกตรงนั้นปะ
ฮะ
หรือว่าคล้องไว้เหมือนเมื่อวาน
เออ ของ
อันกุญแจอยู่ในนี่
กุญแจวางไว้นะ
ไปวัดกัน กับข้าวก็เอาไว้นี่ก่อน
ลากมาทางนี้หน่อยลูก
นี่ยังสิให้หิ้วไปก่อนอีกบ่ มีอะไรอีกไหม
ไม่แล้ว
ไป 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 ไปวัดเทศบุญให้คุณยาย คุณแม่ คุณพ่อ คุณหลาน คุณเอื้อย โอ้ย มันสูงเด้ โอ้ย ลงดีๆ นะ ลงไม่ดีเอวหักนะ ผักขมเก็บนะแซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ย บักพร้าว บักพร้าวโหน นี่ก็แหละผักขมเด้นี่ หลังบ้านมีแต่ยอดงามๆ ตำลึงก็มีเด้อ ผักตำลึง เพราะว่าบ้านมันหน่อยเอิ้นผักตำนิล ขึ้นก่อนก็รอเปิดประตูอีกคือเก่านะจ๊ะ
ฮะ ดีแต่เอาเสื่อมาปิดพุงเนาะ
ขึ้นก็ต้องคุกเข่า
ได้อย่างนั้นได้ไง
เอามันลง เดี๋ยวแป๊บนึงไปก่อน
โอ้ย ชีวิตเนาะ เออ จะมันไปยากมากยาก
น้อยๆ น้ำตา อยู่ข้างนั้น ข้างฝานั่นนะมา เออ ได้สิกิน ที่เมื่อวาน ขอบคุณค่ะ แก้วน้อยๆ อยู่น่ะ
เออ เดี๋ยวหน่อย หน่อยเสียเอาออก
แทนที่เจ้าของที่ต้องมาวางนี่ เพราะเจ้าของไลฟ์สดเฮ็ด
นั่งหน้าที่ละ
เออ
ขึ้นผิดอีละกู
บอกก็จะน้อยจะได้ถ่าย เอากระเป๋ามาเลย
เอาคุณเลยนั่งหน้าเลย
เก็บสมบัติของฉันกลับคืน หากระตาหมากก่อนนะ มาตา อุ้ย กระตาหมากกับสุดเข้ากันแท้ โอ้ เมื่อวานนี่ข้อยเก็บขยะ ข้อยจะเอาถิ่ม ข้อยลืม เดี๋ยว ฮอดวัดก่อน ชุบ
เอาไปเทพพูด
ตลาด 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 ตลาดเช้ายังไม่ปิดนะจ๊ะ
ป้าเดี๋ยวแบบ
เบิ่งมาม่าขายดีส่ำใดมึงวะ
ยังไม่ได้กินกล้วยทอดเลยหลายวันแล้วเนี่ย
เออ เจ้าก็จึงเจอก็สิกินแต่กล้วยทอด
เดี๋ยวไปเฮ็ดบักมันทลายแสแล้วมันเจอทุบหน้าหมอเลยนี่นะ หมอฟัน
เออ เกย ลืมโทรศัพท์บ่
แม่หาจัดแต่กับพี่อยู่เฮ็ดหมอฟันคนเดียวกัน
บ่
หมอฟัน
หมอฟัน
เขากำลังเฮ็ดใหม่หลายเนาะ ตึก
โอ้ย หลวงพ่อสันละมั้ง สันก็เรื่องของเจ้าแล้ว
ส่วนมากวันส่งของกันไปเลยเด้อ โอ้ มันเดินมากกว่านั้น
เป็นไง
เพิ่นก็สิมาส่องว่ารถไปหยังนั่นล่ะ เอาแม่ลอตเตอรี่บัดนี้บ่ต้องเถียงกันนี่
เออ มันเป็นคนสะอาดอะ
คือบ่มีอีหยังให้มีอาจคนคน
บ่มี มีแต่ตาเป็นสกปรก ตาเป็นคนสกปรกอีหลีขนาด
เก็บเห็ดอยู่มืดมืด
มีพยานนะนี่ มีพยานนะนี่ ออกยูทูบเลยนี่ ยอมรับเจ้าของมันบ่นี่
เออ ขนาดว่าเขาสั่งสอนว่าเอาสิ่งนี้เขาเห็นเลย เตะเอาตีนถีบเขาใส่เตียงนะ แต่เห็นอยู่แต่ว่าสะอาดของเรา
เขาเรียบร้อย เขาบ่เป็นคนนั่งดูได้นะ เห็นเนี่ยเขาก็หยิบไปจับ
เขาก็นั่ง
แชมป์โรงสี
โรงสีเล็กซ่อมทุกรุ่น
โอ้ย คันหูดิ
เอาไปคัตเติ้ลบัดไหม
ขอหน่อย เขี่ยมาแล้วนะเนี่ย
พี่ว่าของพี่ไม่มีน้ำมัน
โอ้ กลางคืนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน มัวแต่เมงก็หูอยู่
เออ คือเอาไปเนี่ย เอาสำลีอุดหูไว้เด้อ
จะออกมาสูบบุหรี่แบบสบายใจสักหน่อย
มันเข้าตอนไหน ตอนมายืนสูบยานี่บ่
บ่แล้ว
ตอนสินอน กำลังสินอน
เออ
เอาสักกูบ่ได้เฮ็ดหยัง
ช่องบ่ปิดเพิ่นแสดงว่ากาวหมดเด้อ มันหมดสภาพ
มันก็น้ำลายเนี่ย
บ่ กาวมันหมดสภาพ
ยาได้บ่ให้น้ำลาย
มันน้ำลายละจ้า ที่นี่บ่มีจ้า
ลวดไปแล้วจ้า
สิปิดเฮ็ดหยังอะ
อ้าว ตาว่าปิดบ่ บอกว่าปิด
ปิดละเนาะ มันอ่าเดี๋ยวเขาบอกว่า
เพราะมันปิดบ่ได้แล้ว
มันโดนแฮงมันตั้งแต่เมียเขาแหลมละ
เออ
เป็นกูเก็บถิ่มแม่หมด
นี่เก็บเอาความสะอาดได้นี่
เตียงตึงถิ่มแม่หมดน่ะ
เอ๊ะ ตามโฆษณา
น่ะ
อันซื้อไวไฟซื้อเมียบอกซื้อจอย
จอยเพิ่นติ
คอย
เอาเป็น
ซื้อพระท่านลุงท่าน
โอ้ย ท่านสอมาก่อนเฮาเลย
ไหน
ท่านสอมากวดเรียบร้อยแล้ว ท่าน
โน่นไง
ท่านสรพงษ์
สรพงษ์ชาตรี
เขาเป็นท่านนายกเนี่ยนะ
พูดนะ
เป็นนายก
แล้วเอาหัวออกเลยนะ
ครับผม
พูดเป็นระดับผู้บ่มี
เจ้าอาวาสจะทาสีอยู่ดิ ท่านพี่
นี่เหรอเจ้าอาวาส
กับเขาเฮาแลนบ่ล่ะ
สี่
แมน
หลบทาง หลบทาง หลีก หลีก คุณจะข้ามว่าหลีกบ่
พี่ต้าขยับสังฆทาน ไม่ ยัง ไม่จะวางนะ โทรศัพท์ใคร อ่ะปิดท้ายก่อน
ไหว้พระอาราธนาศีล
ธูปแล้ว
เดี๋ยวขอจุดให้ยายก่อนเขา บาสอย่าไปจุดในรถ ห้วยมันก็กุ้มแล้วเนาะเทียนธูป
ธูป โอ้
ดึงมาก่อนชุดหนึ่ง ดึงมาก่อนแผ่นหนึ่งไง เออ มา เอาซองเสียบให้เพิ่นกัน เอาใหม่ ทุกซองเลย อันนี้ เออ เหมือนกันหมด
แบ่งหน้าที่กันนะจ๊ะ หลังจากทำพิธีสังฆทานเสร็จกะ ส่วนหนึ่งกะไปถวายพาข้าว เพราะว่ามีสองกุฏิ แม่น้อยแบ่ง แม่น้อยรับหน้าที่คุยกับบรรพบุรุษ กินไปคุยไปส่วนไปค่ะ บ่ได้ฟ้าว เฮ็ดคือจั่งเวลาเฮาไปเชียงใหม่ อยู่อันจีนอะ สุสานจีน เขาก็สิเปิดไปกินไปคุยไป ส่วนคุย มายัง